โตโยต้าร่วมขับเคลื่อนวงการแบดมินตันไทย สนับสนุนการแข่งขัน Princess สิริวัณณวรี ไทยแลนด์ มาสเตอร์ 2023 บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขันแบดมินตันรายการ Princess สิริวัณณวรี ไทยแลนด์ มาสเตอร์ 2023 ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พร้อมเงินรางวัลรวม 210,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,240,000 บาท ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ศกนี้ โตโยต้านั้นให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการกีฬาของประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบของการจัดการแข่งขัน การสนับสนุนสมาคมกีฬาต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักกีฬาไทย ให้พร้อมสำหรับการแข่งขันทุกระดับ ตลอดจนพัฒนารากฐานวงการกีฬาให้เกิดความแข็งแกร่ง รวมถึงการเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ สำหรับแบดมินตันถือเป็นกีฬาที่เป็นที่ชื่นชอบของคนไทย และนักกีฬาของไทยสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่อง การร่วมสนับสนุนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาแล้ว ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยหันมาสนใจเชียร์และเล่นกีฬาแบดมินตัน เพื่อยกระดับฝีมือและมาตรฐานของนักแบดมินตันไทยให้ก้าวสู่ระดับนานาชาติ รวมถึงเพื่อประโยชน์ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้อีกด้วย